กินเผ็ดแล้วนะคะจะทำให้สิวขึ้นจริงหรือไม่ โอ้โห โอ้โห เผ็ดมาก เผ็ดมากเลย โอ้ยเผ็ด สิวขึ้นยังสิวขึ้นยัง
ยัง
ใครมันคนคิดนะคอนเทนต์ ถามจริง สวัสดีค่ะ AIRI HABITA ค่ะ วันนี้นะคะไอริก็อยู่กับรายการ OLDROCK เรื่องสิวปัญหาจิ๋ว เป็นรายการใหม่ในช่อง OLDROCK Acne ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ไอริด้วยนะ แล้วก็วันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่ร้านนี่เลยตำสถานสวงนั่นเอง เราจะมาพิสูจน์ความเชื่อที่ว่า เดี๋ยวค่ะ อันนี้ไม่ใช่เสียงรถค่ะ เสียงท้องดิฉันเองนะคะ เอาเป็นว่าเราเข้าไปข้างในก่อน ความเชื่ออะไรอะเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่า ไปเร็ว และไอริก็ไปอยู่ในร้านตำสถานสวงเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอริได้ยินมาว่านะคะพริกของที่เนี่ยเขาใช้พริกแห้งในการทำอาหารรับประกันได้ว่าหอมนัวแซ่บแซ่บอีหลีแน่นอน อย่าลืมว่าเรามี challenge กัน ความเชื่อที่เราจะมาพิสูจน์กันในวันนี้ ก็คือกินเผ็ดแล้วนะคะ จะทำให้สิวขึ้นจริงหรือไม่ ไอริก็จะมาสั่งอาหารที่มันเผ็ดแสบสถานสวงแซ่บแน่นอน ขอเมนูหน่อยจ้า บกเป็นมอไซค์เลย เย้มาแล้วขอบคุณค่ะ
เมนูมาแล้วครับ ครับ
บอกเลยว่าเมนูเนี่ยน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ พี่คะหนูอยากกินเมนูที่แบบแซ่บๆพริกแบบเบิ่มๆเลยอะแนะนำเป็นเมนูไหนคะ
ครับ เป็นมหาสมุทรตกครกครับ ยำลาวคอหมูย่าง ตำมะม่วง ปูม้าข้าวโพดไข่แดงแซ่บอีหลีครับ
โอ้โหแค่ชื่อก็น้ำลาย เอาเป็นว่าหนูขอเข้าไปดูตอนทำได้ไหมคะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
บ่เป็นหยังครับ
พี่เขาใจดีมากเลยทุกคนมาเราไปดูกันดีกว่า
ตามมาโลดครับ
เราก็อยู่ในครัวกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะทำเมนูอะไรคะ
จะตำเมนูตำมะม่วงปูม้าไข่แดงข้าวโพดนะคะ
โอ้ เมนูนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างคะ
เราจะเอาข้าวโพดกับมะม่วงเข้ามาตัดคาวของปูม้านะคะตัวนี้จะเผ็ดซีดจ๊าดนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเผ็ด
นี่เผ็ดซีซัส
ที่30เม็ด30เม็ดเลยค่ะ
30 เมตร
ค่ะ
โอ้โห โอ้โห คือทุกคนกลิ่นเผ็ดอ่ะมันลอยตีขึ้นมาแบบตีขึ้นมาเลยอ่ะตอนเนี้ยโอ้ปกตินี่ร้านนี้คือใส่แบบนี้ทุกครกเลยป่ะคะแบบพวกพริกพวกอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะเผ็ดอย่างเงี้ยค่ะ ซีดซาดเลยค่ะ
คือแบบเห็นพริกที่ใส่ไปแล้วแบบว่าเริ่มแบบหวั่นๆแล้วอ่ะทุกคนคือแบบมันเยอะมากจริงอ่ะ
ตัวเด็ด cancel ไหม cancel เลยไหม
เฮ้ยไม่ได้มาขนาดนี้แล้วมาดิครับมาดิครับโอ้โหมาดิครับ
เป็นสิว ต้องโอร็อก
และเมนูของเราก็มาถึงแล้วค่ะตาแด แอมแอมแอมไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะเอาใหม่คัดโอเคนะคะเมนูของเราในวันนี้นะคะนี่เลยค่ะเมนูแรกตำข้าวโพดนะคะมะม่วงปูม้าไข่แดงค่ะอันที่สองนะคะมหาสมุทรตกครกค่ะอันที่สาม ยำ ลาวคอหมูย่างถูกไหม โอเค มาเรามาเริ่มชิมเมนูแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะมาดูกันดีกว่าว่าจะเผ็ดแค่ไหนนะคะมาเริ่มจากมะม่วงก่อนเลย โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก เอาจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยเอาไปใหญ่ ได้จัดมันดีครับเอาแบบเบิ่มๆมันนะ คือมันเป็นอะไรที่ลงตัวทุกคนกินมะม่วงแล้วก็กินข้าวโพดต่อคือแบบหวานมันตัดเปรี้ยวได้แบบโอเคมากเลยแล้วแบบมันมีรสชาติของน้ำตำอ่ะคือแบบ love เลยแต่ว่าเผ็ดมาก นะคะต่อนี่เลยมาทั้งหมดตกครกดูทุกคนดู กุ้งหอยปลาหมึกตัวอย่างนี้โอ้โห ดูนี่ดิ หมึกเป็นคำๆ คือหนูไม่แน่ใจแล้วว่ากล้องเก็บเสียงได้หรือเปล่าคือน้ำดังกึ๊บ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 แต่ทุกครั้งที่เคี้ยวอ่ะทีมงานกลืนน้ำลายแล้วค่ะ อร่อยมากอร่อยอร่อยจริงคือมันเผ็ดอ่ะทุกคนแต่มันเป็นเผ็ดที่แบบทนได้อ่ะแล้วก็อร่อย แต่เริ่มทนไม่ค่อยได้แล้ว เรามาต่อกันที่คอหมูย่างเลยนะคะถ้าทุกคนสังเกตดูนี่มันเน้นๆ พอเอามาทำเป็นยำเป็นตำแบบเนี้ยคือมันแบบรสชาติคอหมูย่างคลุกน้ำปลาร้าทุกคน The best บอกเลยใครสายนัวต้องมากินแล้วแหละ <coughs> เริ่มเผ็ดละ เริ่มมาแล้วค่ะเริ่มมาแล้ว ทุกคนดูความแน่นของเนื้อปูดู อร่อยมาก โอ้โห พอกินปูแล้วมันไม่ค่อยเผ็ดนะทุกคนไม่ค่อยเผ็ดหรอก ไม่ค่อยเผ็ดเลย ขอข้าวเหนียวหน่อยขอข้าวเหนียวข้าวเหนียว ไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ดเลยจริงทุกคนไม่เผ็ดเลยสิวขึ้นยังสิวขึ้นยัง
ยัง
ใครมันคนคิดเนี่ยคอนเทนต์ ถามจริง เผ็ดมาก เผ็ดมากเลย โอ้ยเผ็ด เผ็ดขนลุกอะรู้เลยว่าชะตากรรมตอนเข้าห้องน้ำที่บ้านจะเป็นยังไง แล้ววันนี้นะคะเราก็มีผู้เชี่ยวชาญค่ะเรื่องการกินเผ็ดนะคะมาแนะนำจบปริญญาเอกจากฮอปวอตเลยนะคะ
เอกพริกขี้หนู
เอกพี่ขี้หนู เอกอะไร มหาลัยไหน จริงๆแล้วเนี่ยแคปไซซินมันเป็นสารที่ทำให้เวลาเรากินพริกแล้วมันจะเกิดอาการแสบเกิดอาการร้อนมากนะทุกคนแต่จริงๆแล้วแคปไซซินเนี่ยมันก็ยังมีประโยชน์อีกมากนะทุกคนทั้งในเรื่องของการนำไปทำยาที่บรรเทาความเจ็บปวดในเรื่องของการแปะพลาสเตอร์เจลบรรเทาความเจ็บปวดนะคะเอาเป็นว่ามันมีประโยชน์แล้วกันทุกคนแต่ก็ยังไม่มีผลวิจัยที่แน่นอนนะว่ามันกินแล้วทำให้สิวขึ้นได้จริง
น้องไอริเขามีคำถามเพิ่มเติมครับ
เหรองั้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ผู้เชี่ยวชาญคะแล้วอย่างเงี้ยการกินเผ็ดเนี่ยมันทำให้สิวขึ้นได้ยังไงคะ
ลงเลยครับลง
ถามแค่นี้เหรอ จริงๆแล้วแคปไซซินเนี่ยมันเป็นสารที่อยู่แกนกลางของพริกซึ่งเวลากินเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเผ็ดร้อนแล้วพอเผ็ดร้อนแล้วเป็นไงเหงื่อออกมันไปทำปฏิกิริยากับความมันสิ่งสกปรกคราบแบคทีเรียที่อยู่บนหน้าเราแล้วเราไม่ได้ทำความสะอาดนั่นเองทำให้เกิดสิวขึ้น เข้าใจตรงกันนะ
แต่ว่าไอริเขาเหมือนมีคำถามอีกแล้วครับ
อีกแล้วเหรอรอบหน้าบอกมันถามมาทีเดียวเลยนะเนี่ยขึ้นมาทีเดียวนะคะ แล้วมันมีวิธีป้องกันไหมคะ เอาจริงถามแค่นี้เหรอ ลงอีกแล้ว เอ้ยมันไม่ถามทีเดียวมาความจริงวิธีป้องกันอะง่ายนิดเดียวเพียงแค่เราทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยอย่างกินส้มตำอย่างเงี้ยก็เช็ดปากให้มันเรียบร้อยเวลาไปโดนความมันเนี่ยก็ซับหน้าให้มันเรียบร้อยถ้าจะให้ดี นี่ OLDROCK Anti Acne Spray ช่วยลดการเกิดสิว ใช้แล้ว <coughs> ใช้แล้วลดสิวผิวเย็นหน้าไม่มัน
เป็นสิวต้องโอร็อก
ก็ไขข้อข้องใจ <coughs> ก็ไขข้อข้องใจกันแล้วนะคะทุกคนยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพผิวหน้าด้วยนะยังไงก็ขอขอบคุณร้านตำสถานสวงนะคะสนามบินน้ำมาร์เก็ตด้วยค่ะและที่สำคัญนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง OLDROCK Acne ด้วยนะคะฝากติดตาม EP หน้าด้วยค่ะว่าไอริจะไปทำอะไรป่วนๆอีกนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ5 วิธีอยู่รอดในยุคที่เราต้องใส่หน้ากาก ไปกัน ไม่ work เลยอ่ะ